เอฟ ซี คลิปนี้ก็จะมาชมภาพรวมนะว่าภาพรวมนะพี่นะ ในตัวหมู่บ้าน เอฟ ซี นะนะครับผม ซึ่งข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสมัยก่อนเป็นร้านค้าเนาะ
ร้านค้าแล้วก็
เป็นร้านค้าแล้วก็มีธงชาติอยู่ตรง แยกตรงกลาง
หน้า
ตรงนี้จะรับซื้อข้าวแต่ก่อนเป็นร้านค้าด้วยนะครับผมสมัยเด็กๆเคยซื้อขนมตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวได้ไปชม อืม นี่ดู นี่ถือว่าเก่าแก่เนาะหลายสิบปีนะ เอฟ ซี นะ แต่ก่อนไปขายข้าวตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี
อยู่ข้างหลังเลย
อืม มี เอฟ ซี บอกว่าทำคลิปยาวๆหน่อยนะครับก็โอเคนะครับ นี่ครับโน่นก็เป็นบ้านหลังโบราณหลังหนึ่งที่เห็นข้างหน้านะครับผม โน่นนะครับ นี่ ชมเลยเดี๋ยวเนาะ เฮ้ย รถตามหลัง โอเคไม่เป็นไรเรา แผนก
คืออยู่
จับเฮ้ยไทยไทยจับ อืมไปชมไปเรื่อยนะ อันนี้เป็นเจกลางหมู่บ้านนะ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวชมกันข้างหน้าเป็นบ้านหลังเก่าแก่อีกหลังหนึ่งนะครับผม นี่ สวยแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวซูมนะซูมนิดหน่อย ไป นี่นี่นี่เรา นี่ครับนี่คือหลัง โอ้ มือมันนิ่ง นี่ดงดงเมื่อไหร่
น้อง สีทอง
สีทองอ่ะ
อืม
นี่จอดแถวนี้เรานี่นี่กำลังเก่าแก่อีกหลังนึงครับ นี่ใช่หมดเลยนี่
นี่
ซอยนี้นะผม
สองสองหลังเลย
อืมโอ้ใช่หมดเลยนะเอฟ หลังเก่าแก่โบราณ นี่ตอนนี้สมัยเด็กเคยดูดังตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกัน จอดลงจอดรถข้างหน้าก่อนแล้วก็เดินกลับมา นี่ใช้หมดเลยใช่ไหม อืม
อืมอืม
อันนี้ปราชญ์ชาวบ้านลูกทอง เออ อืม ทิศร้อยปี ประมาณร้อยปี เกือบร้อยเนาะ เกือบ เนี่ยข้างหน้าข้างหน้านี่บอกเนี่ย เฮ้ยมาชมกัน
ลงเลยแบบอีก
อ่ะ
เออ นี่นี่นี่
โอ้
ลงเลยพินเรียนลงฮอรวย
ป้าอีกทีแถวนี้โซนนี้มีแต่เกือบร้อยปีหมดเลย
ลงเลย
เวกวันดิ
ฮอรวย
มามามาดงดงบริเวณเด้อ
เออลงเลยพิน
ฮะ มาลำอ่ะเก่าเก่าแก่ เหมาะไม่ดมไปเก่าแก่ ที่กี่ปีปะนะ ฮะ รู้หรือมาดังนู่นเลย
ตัวมวยตัวมวยอยู่นู่น
โอ้มีแม่มดดิบ่ ป้าดทีนะตื่นเต้นนะครับผม จะปีประมาณไหน
เนี่ยผมรู้จัก
เอาประมาณประมาณประมาณ ผมไม่แปดสิบเก้าสิบโล กี่ปีบ่รู้กี่ปี ประมาณ ผมร่างลงไป อ่ะนะนี่ครับนี่เลยเกือบร้อยปีนะมา ชมกันนี่พี่หลายครับโซนนี้นะครับผม อืมเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เสร็จสมัยนิดหน่อยนี่มันนอนเบื้องหนังอยู่นี่เลย เวลาแต่คลิปมันเด้อดงไม่เด้อ เสร็จแต่คลิปนึง ดงบเรียน ครับผมขอบคุณมากเกือบ เกือบร้อยปีเกือบร้อยปีแต่ก่อนนี่มาเบื้องหนังอยู่นี่ครับผมนี่ นิดหน่อยเบื้องหนังอยู่นี่นะครับผม โอ้นะครับซีเบื้องนี่หลังเก่ามัดนะครับเมื่อวานนี่ นี่เมนมัดนะครับซีโอ้ย ตื่นเต้นนะครับซอยนี้หลายๆนะครับผม นี่ก็แม่น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซีบุเสือมันหลายแม่นมัดทัน ซอยนี้ซอยไม่ต้องไปเมืองลาวนะครับเมืองไทยก็มีครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับผม เอฟ ซี เออนี่แมน นี่ใช่เลย ใช่เลย เอฟ ซี นะเบิ้งเหล่านะครับเบิ้งยุงช้าง แต่ว่าบุญพายุคือว่าแล้วนะครับ นี่อันนี้งัวอยู่นะครับผม โอ้ ผมตื่นเต้นน้ำไอ้ที่ทำว่าตื่นเต้นผมก็ โดนจะมาทีนึงนะครับผม ไม่ว่ามาตลอดนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินชมทางนี้อีกทีนึงครับ มีหลังหนึ่งตาพุ่นครับไอ้ที่ อืม หลังนี้เป็นผสมเทียมตัวหลังนี้เจ้าของเป็นนะ สิมีทีวี จอขาวขาวดำแต่ก่อน อีกหน่อยกับมันนอนเบิ้งโมนี่แหละนะครับผม อืม นี่แค่บางส่วนนี่บางส่วนนะผม โมเมนโมเมนโอ้ น้องก็ใช่นะเอซี เยอะๆนี่นี่ผุพังนะเริ่มผุพังแล้ว นี่ ผุพังตามกาลเวลา อ่า อ๋อหลังนี้ผุแห้งเลยนะครับผม ดู เอฟ ซี นะ เฮ้ย อันนี้ก็ใช่ เอฟ ซี นะ เปิดมาก็เห็นเลยหลังนี้ อืม สองบาทยังอยู่ ซอยนี่เกือบเม้นหมดสุหลังเลย เออ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเด้อ เสกถ่ายคลิปไปเด้อ เสกถ่ายคลิปดงดงมันนึกไป อายุประมาณกี่ปีดงดงดงประมาณ ประมาณประมาณไหมประมาณเลยไหม ไหน ไม่อะ ผมผมก็สี่สิบเจอ ผมเพิ่งผมเพิ่งคือ เออ น่าจะเกือบร้อยเนาะอืม นะครับผม เจ๋วนะสวยงามมากตื่นเต้นนะครับ ผมตื่นเต้นเหมือนกัน โซนนี้ใช่หมดเลย ไม่ต้องไปเที่ยวลาวนะเที่ยวเมืองไทยก็ได้นะครับผม ซอยนี้ซอยบรรยากาศโบราณโบราณนะครับ เจ๋วนะครับผม เอฟ ซี หลังข้างในก็มีครับแต่ว่าเอาเขาเบิ่งก่อนนะ ชมที่นั่นกันนะเดี๋ยวเขาไม่เลยก็ ขออนุญาตไปเลยเขาไม่ไปเลย อ๋อหลังนี้ปุผุมาแล้วนะครับผม นอนโบราณ กี่กี่ก็ดกที่เอาใหญ่ไปนู้ เอาแต่ว่าสภาพอัน โอ้ โอเคนะทีนะก็ขอบคุณ อ่ะ อืมนี่นะใหญ่ นี่นะสามสิบกว่าปีนี่ อ่ะ อ๋อไม่อร่อยอนุ
เอออันพูนเหรอ
เก่ามากเลย เออเจ้าของบ้านมันไปเจอเจ้าของบ้าน เจ้าของไปเจ้าเลยดิ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยครับพวกเจอ
ยายครอบครัวเนาะ
เอออะไรอดใช้มันจะได้
อ๋อนี่เป็นบ้านมูลบ้านมูลเนาะ ดงมูลนะมีไร ไอ้น้องเป็นเจ้าของมัดนะครับผม โอเคไอ้ที่นั่นก็ ซอยนี้บรรยากาศเมืองลาวเลยนะครับผม ผมไปเมืองลาวกับแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับผม อ่าขอบคุณการรับชมนะไอ้ที่นะรอครับรอ สวัสดีครับคุณยายเพิ่งมาเบิ่งตื่นเต้นตกใจเพิ่งเลย <laughs> ครับผม